ครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ บ้านชั้นเดียวราคา สุดประหยัดเลยครับสำหรับพี่น้องที่มองหานะครับ อยู่ตำบลกุนน้ำใสนะครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ อยากจะเข้ามาในพื้นที่หรืออยากจะเข้ามาอาศัยอยู่นะครับ ในตำบลกุนน้ำใสครับ นี่เลยครับมื้อนี้ทั้งช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาแนะนำนะครับ เป็นบ้าน ชั้นเดียวนะครับ มีครบทุกอย่างสามารถเข้ามาอยู่ได้เลยครับ บ้านเดียวนะครับราคาประหยัดครับพี่น้องครับพร้อมโอนเลยพื้นที่นะครับ หน้าบ้านความกว้าง สิบสอง เมตรนะครับ ความยาว ยี่สิบสี่ เมตรครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับก้อนคำครับพี่น้องครับมื้อนี้บ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านแสงจันทร์ครับตำบลบุญน้ำใสอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นครับ หมู่ที่ เก้า บ้านแสงจันทร์ชุมชนแสนสุขครับ พร้อมเข้าอาศัยได้เลยครับ กระจกบานเลื่อนครับผม ประตูกระจกบานเลื่อนหนาๆครับผม มานะครับ เข้าไปข้างในกว้างขวางครับ ดูข้างในครับ ระบบไฟตู้ควบคุมไฟทั้งหมดนะครับผ้าม่านครับ ติดผ้าม่านให้ด้วยนะครับผ้าม่านสวยๆนะครับ สามารถเลื่อนเข้าออกได้นะครับ ดูครับข้างในกว้าง มาดูห้องแรกเลยนะครับ สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบครับห้องกว้างครับผมพี่น้องปูพื้นนะครับ พื้นกระเบื้องแผ่นใหญ่ แล้วก็ติดระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์หนึ่งตัว นะครับ กระจกเป็นกระจกบานเลื่อนครับ บานเลื่อนผ้ามุ้งผ้าม่านติดให้เรียบร้อย